เรื่องของเวรกรรมบาปบุญเนี่ยท่านผู้ฟัง พระเยื้อนอยู่วัดสามจีนใต้ ได้เล่าให้ท่านมหาสงบฟังว่า มีผู้ชายคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ซะแล้ว ทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่ตำบลคอกระบือจังหวัดสมุทรสาคร ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เรียกกันว่าหัวหมอ ชอบช่อฉนกล่าวตู่กรรมสิทธิ์ที่ดินของคนอื่น ในสมัยที่การออกโฉนดที่ดินยังคงไม่สมบูรณ์แบบ จะมีการตู่อ้างกรรมสิทธิ์เอาง่ายๆ ถ้าชาวบ้านมีสติปัญญาทึบไม่รู้ตัวบทกฎหมาย ก็ไม่สามารถจะโต้เถียงเมื่อไปเป็นข้อคดีกันที่อำเภอ ก็ต้องเสียที่ดินให้แก่ชายคนนี้ไปก็มี เป็นเหตุให้ชายคนนี้ได้ใจมักจะเที่ยวตู่อ้างกรรมสิทธิ์ที่ดินของคนอื่นเสมอมา นอกจากนี้ที่ดินเพื่อนบ้านใกล้ชิดติดกัน แกก็มักจะปักรั้วลุกล้ำเข้าไปในที่คนอื่นจนเป็นที่อิจฉาระอาใจของชาวบ้าน ไม่รู้จะทำอะไรกับผู้ชายดื้อด้านคดโกงอย่างนี้ได้ ครั้นชายคนนี้มีอายุย่างเข้าสู่วัยชรา ก็มีโรคาพาธมาเบียดเบียน ใกล้จะสิ้นชีวิตลงจิตก็ประวัตินึกหวาดระแวง ไม่อาจจะตั้งสติระลึกถึงพระอรหันต์ได้ แม้พี่น้องลูกเมียจะบอกอรหังอรหังซ้ำแล้วซ้ำอีก พอจะนึกถึงพระอรหันต์จิตเขาก็เกิดอุปาทาน เห็นแผ่นดินผืนใหญ่ลอยลงมาจะทับตัว เอะอะโวยวายไม่เป็นอันมีสติได้ เขาทรมานอยู่อย่างนี้เป็นเวลาหลายวันกว่าจะดับจิตลงไปได้ โทษให้เห็นทันตานี้เป็นผลกรรมการคดโกงรุกล้ำที่ดินคนอื่น จะเชื่อหรือไม่ก็ตามเรื่องนี้ก็ได้มีการบันทึกจดจำกันไว้ตามที่เป็นจริง สมัยนี้การคดโกงหลอกลวงยักยอกเบียดบังเกี่ยวกับที่ดินมีมากขึ้นบางทีเป็นเจ้าพนักงาน ยักยอกเอาที่ดินผู้อื่นไปขายด้วยการออกโฉนดปลอมเป็นโฉนดทับโฉนด หรือว่าพวกใช้อิทธิพลเถื่อนเบียดบังเอาที่ดินคนยากคนจนไปเป็นของตน โดยแอบอ้างกฎหมายบังหน้าหรือว่าใช้เงินทองติดสินบนเจ้าหน้าที่ร่วมกันคดโกงนะ ก็คอยสังเกตดูว่าเวลาเขาใกล้ตายนี่จะเห็นกรรมเกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างไรจะได้ช่วยกันจดจำไว้ครับ ท่านนายพันโทพระพินิสราได้รับจดหมายจากพระภิกษุสุขวัดสามจีนใต้กรุงเทพ เล่าให้ฟังว่าได้รับคำบอกเล่าจากผู้ชายคนหนึ่ง อายุ40ปีมาจากจังหวัดสระบุรี ว่านายพิษหรือว่านายสุพิษเนี่ยตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้ชิดกับวัดที่บ้านหมากตำบลบ้านยาง ท้องที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีมีอาชีพทำนา แต่นายทิพย์คนนี้ดูแกไม่ใช่ชาวนาธรรมดาที่มุ่งหน้าทำนาในที่ของตัว ยิ่งอยู่นานแกก็ทำการรุกเอาที่วัดไปเป็นนาของแกเสียหลายแปลง แม้กระทั่งที่สระน้ำของวัดแกก็ผนวกเอาเป็นที่นาของแกเสียด้วย คงจะเนื่องจากที่ดินของวัดตามชนบทนี่ไม่มีโฉนดหรือว่าการประกาศของทางการให้เป็นที่กันปนาสงฆ์ นายพิษก็เลยรุกล้ำเอาได้ตามชอบใจ ชาวบ้านละแวกนั้นต่างก็ไม่มีใครกล้าคัดค้านท้วงติงเพราะว่าเห็นว่าธุระไม่ใช่ วัวใครก็เข้าคอกคนนั้นซึ่งเป็นนิสัยจิตใจของชาวชนบทไทยโดยทั่วไป นอกจากนี้นายพิษยังเป็นคนที่ไม่เคารพพระสงฆ์สามเณรไม่ไหว้พระไหว้เจ้าเวลามีธุระไปมาหาสู่กับภิกษุสงฆ์ ก็แสดงอิริยาบถเช่นนอนพูดซะด้วย ต่อมานายพิษป่วยมีอาการหนักหาหมอมาเยียวยารักษาก็ไม่หาย ในที่สุดก็ตายลง นายพิษตายไปแล้วประมาณ 6-7 วัน เวลาประมาณ 1 ทุ่ม ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่บ้านใกล้กับนายพิษก็ได้เห็นเปรตหรืออะไรไม่ทราบชัดเพราะไม่เคยเห็น มายืนอยู่ตรงหน้าบ้านทีแรกก็ดูเท่ากับเด็กอายุประมาณสัก12 ขวบ คันเฝ้าดูก็โตขึ้นแล้วก็สูงขึ้นทุกทีทุกทีราว8 ศอกแล้วก็หายไป ครั้นต่อมาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากป่าช้าผีดิบเสียงนั้นฟังน่ากลัว ทำให้คนฟังเกิดอาการขนพองสยองเกล้าอกสั่นขวัญหาย บรรดาคนที่อยู่บ้านนั้นได้ยินกันทุกคนแต่ไม่มีใครกล้าพอที่จะไปดูได้ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้ได้พบได้เห็นอยู่ และเมื่อจวนจะเข้าพรรษาเดือน 8 ปีพ.ศ. 2426 ก็มีคนเห็นเหมือนกัน เห็นเป็นตัวเล็กก่อนแล้วค่อยโตขึ้นสูง 7-8 ศอก พอสูงเต็มที่ก็หายไปเป็นที่อัศจรรย์ของชาวบ้าน ที่มีเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นพิจารณาเรื่องราว ที่ผู้รู้ได้เขียนไว้นะบอกว่าลักษณะเช่นที่ว่าเนี่ยก็แสดงว่านายพิษเนี่ยตายแล้วไปเป็นเปรต คำว่าเปรตแปลว่าผู้ละไปแล้วแต่ว่าภาษาไทยของเราเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงผู้อดอยาก ผู้ที่ตายแล้วต้องไปเป็นเปรตนั้นเพราะเดิมที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ได้กระทำกรรมหลายสาเหตุด้วยกันนะ จึงขอนำมาเล่าไว้ที่นี้เพื่อให้รู้กันไว้นะครับ คือคนตระหนี่กินของสงฆ์ตายไปแล้วเกิดเป็นวิญญาณรูปหรือว่าร่างสางคือเปรตผอมสูงใหญ่ ต้องอดอยากเพราะผลแห่งความตระหนี่ถี่เหนียวของตัว พวกที่กินของที่เขาไม่อนุญาตทำบุญทำบาปคู่กัน เช่นคนบางจำพวกเอาของวัดบ้างของรัฐบ้างของหลวง ของพ่อแม่ เอาไปทำดีเช่นสร้างสาธารณประโยชน์ ตายไปแล้วถึงคราวเสวยผลบาปก็เกิดเป็นเปรตอดอยาก ถึงคราวเสวยผลบุญก็ไปเกิดเป็นเทพในวิมานเขาเรียกเวมานิกเปรตคือเปรตซึ่งมีวิมาน ยังมีอีกมาก ก็ไปดูในเปตวัตถุนะครับสำหรับเปรตไทยเนี่ย มักจะมีผลกรรมมาจากพวกที่ตระหนี่อดอยากเที่ยวร้องขอส่วนบุญอย่างเปรตในพิษเนี่ย เล่ากันว่าพวกเปรตในรูปร่างผอมสูงมักจะมีแต่โครงกระดูก สูงเท่าต้นตาลตโนดมีแสงเรืองขาวรางๆให้มองเห็น ร้องเสียงแหลมเย็นยาวแต่คนแต่ก่อนเนี่ยเด็กๆมาทำเสียงร้องดังๆ จะถูกหาว่าร้องเสียงเปรตนะพวกนี้มีกลิ่นคาวจัด ในนรกขุมที่เรียกกันว่าผีใบ้เนี่ยยังมีการกล่าวถึงพวกที่เอาของสงฆ์ ที่เขาอุทิศเป็นสาธารณะว่าจะต้องไปรับโทษในนรกอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นผีปากเปื่อย ถูกโบยจองจำนั่งกินของสกปรกบ้างกินหนอนซึ่งใส่ปากแล้วกลายเป็นเหล็กบ้างต้องทรมานอยู่อย่างเนี้ย ไม่มีวันเดือนปี เดี๋ยวนี้การรุกที่วัดเอาที่ของวัดมาเป็นที่ของตนปรากฏว่านิยมทำกันมาก ผลจะปรากฏอย่างไรเมื่อตายไปแล้วก็ ไม่มีใครสนใจ ชาตินี้ต้องเอาไว้ก่อนชาติหน้าเป็นอย่างไรก็ช่างนะ สมัยรัชกาลที่5มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่บ้านอู่ตะเภาตำบลหนองไม้แดงแขวงบางปลาสร้อยจังหวัดชลบุรี ในชั้นต้นก็มีอาชีพไม่เป็นหลักฐานอะไร คราวหนึ่งว่าเช่าเรือเดินทะเลเข้ามายังพระนคร จอดเทียบอยู่ท่าวัดสำเพ็ง เมื่อจอดเรืออยู่นั้นบังเอิญเกิดไฟไหม้ขึ้นเจ้าของโรงร้านแถวนั้นต่างก็พากันตกใจเป็นอลหม่าน และมีผู้คนแตกตื่นมาดูไฟอยู่พลุกพล่านตามเคย ตามวิสัยไทยมุงยุ่งกับความหายนะของคนอื่น เจ้าของร้านที่ใจหนักแน่นมีสติดีก็ไม่สะทกสะท้านรีบขนของและดูแลป้องกัน ผู้ร้ายได้แต่เดินวกวนรีรีรอรอแม้จะขนของบ้างก็หยิบฉวยเฉพาะสิ่งของที่ไม่สำคัญอะไร ไฟยิ่งไหม้ลุกลามมากขึ้นก็มีพวกคนพวกบ้านหนึ่งขนของมาลงเรือของชายคนที่ว่าเนี่ยคนที่เช่ามาเนี่ย เพื่อหวังจะหนีให้พ้นไฟเท่านั้นแหละ ชายคนนี้ก็เฝ้าดูอยู่เห็นของเต็มเรือของตัวก็กระโดดลงเรือเร่งออกจากท่ามุ่งกลับไปยังอู่ตะเภา โดยไม่ได้มีความสงสารเจ้าของที่ขนของมาฝากไว้ในเรือเพื่อจะหนีร้อนพึ่งเย็นแต่ประการใด ตั้งแต่ครั้งนั้นผู้ชายคนนี้ก็มีฐานะร่ำรวยขึ้นในตำบลนั้นคนหนึ่ง ครั้นภายหลังเขาจวนจะถึงแก่กรรมนอนเจ็บอยู่ มีอาการกระหายน้ำเป็นกำลังและน้ำที่เขาต้องการนั้นก็ต้องให้เป็นน้ำร้อน ผู้พยาบาลก็จัดการต้มน้ำให้แล้วก็รินออก เห็นว่าจวนเย็นแล้วก็เอาหยอดให้ ดื่มแล้วมันก็เย็นอยู่ต้องการให้น้ำร้อนมากๆให้ต้มให้ใหม่เขาว่างั้นไม่เอา ให้ไปต้มให้ใหม่ พยาบาลก็เกรงจะร้อนเกินไปก็ต้มแล้วก็ต้องรอให้เย็นลงบ้าง ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของผู้ชายคนนี้ จนต้องสั่งให้เอาเตามาต้มอยู่ข้างๆเตียง พอน้ำเดือดก็เอามาดื่มเอามาดื่มเอาดื่มเอาโดยไม่รู้สึกร้อนเลยทั้งที่น้ำเดือดพลังพลังพลัง ร้อนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันเย็น ยังเย็นอยู่นั่นแหละ การดื่มน้ำร้อนเดือดจัดๆโดยไม่รู้สึกร้อนนี้เป็นกรรมกำบังตากำบังความรู้สึกของเขาโดยแท้ แม้น้ำเดือดจะเข้าไปลวกกระเพาะลำไส้แทบจะสุกปวดแสบปวดร้อนอย่างไรเขาก็ไม่รู้สึก รู้แต่ว่าเป็นน้ำเย็นอยู่เหมือนเดิม เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้เขาก็ขาดใจตายไปตามยถากรรม นายฉุยซึ่งเป็นชาวอู่ตะเภาซึ่งไปเยี่ยมดูอาการของชายคนนี้ ได้พบเห็นความเจ็บปวดทุรนทุรายและรู้เหตุการณ์ตลอดจนนึกสังเวชสลดใจ เชื่อว่าอาการน่าทุเรศถึงปานนี้ต้องเนื่องมาจากผลกรรมที่ผู้ตายได้เคยทำไว้ด้วยการฉวยโอกาส เอาทรัพย์สินของผู้ถูกไฟไหม้มาเป็นของตัวเองในครั้งนั้น โดยปราศจากเมตตากรุณาต่อผู้ที่ตกอยู่ในความคับขัน จึงบันดาลให้อยากจะดื่มน้ำร้อนจริงๆเข้าไปลวกข้างในจนกระทั่งถึงแก่ความตาย นายร้อยโทภูลสกุลตนาคได้เล่าให้นายพันโทพระพินิสราฟังว่า มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายฤทธิ์ ตั้งบ้านเรือนอยู่บางรักในคลองอ้อมจังหวัดนนทบุรี ประกอบอาชีพทำสวนทำนาทำน้ำตาลตามควรแก่ฐานะของตน แต่อาหารที่นายฤทธิ์คนนี้ชอบมากที่สุดก็คือไก่ แล้วก็การกินไก่ของนายฤทธิ์นั้นค่อนข้างจะมีข้อจำกัดสักหน่อย คือถ้าเป็นไก่ซื้อเขากินไม่อร่อยต้องเป็นไก่ที่ไปลักเขามากินจึงจะมีรสชาติน่ากิน จะเป็นไก่วัดไก่บ้านใช้ได้ทั้งนั้นเว้นวันสองวันนายฤทธิ์ต้องพยายามลักไก่เขามากินจนได้ พฤติการเช่นนี้เริ่มเป็นมาตั้งแต่อายุระหว่าง 25-26 เป็นลำดับมา จนอายุได้40 ปีก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น คือปรากฏว่าขนไก่เนี่ยได้เกิดงอกขึ้นที่แขนนายฤทธิ์ข้างขวาเบื้องบน เป็นแถวยาวประมาณ4 นิ้วเป็นขนอ่อนแต่เป็นขนไก่ นายฤทธิ์พยายามหายามาทาหลายอย่างก็ไม่หายแกทายาจนขนไก่ล้มแล้วก็มีอาการปวดแสบปวดร้อนทนไม่ได้ ใช้มือลูบคลำเบาๆก็ไม่ได้ทนทุกขเวทนาอยู่ปีเศษ อยู่มาวันหนึ่งมีผู้มาพูดแนะนำให้ไปหาเจ้าอธิการวัดไซมา จังหวัดนนทบุรี ท่านก็ทำน้ำมนต์รดให้ ท่านแลเห็นขนไก่ที่แขนนายฤทธิ์ท่านก็ทักว่าโยมกินไก่มากเนี่ย ถ้าจะให้ท่านรักษาก็ต้องปฏิญาณตนว่าต่อไปนี้จะไม่ฆ่าไก่จึงจะรักษาให้ นายฤทธิ์ก็ยอมปฏิญาณตนสาบานถวายท่านก็รดน้ำมนต์ให้ แล้วก็อาศัยน้ำมนต์ทาที่ขนไก่ขึ้นนั้นประมาณ 4-5 วันขนไก่ที่ขึ้นก็หลุดหมด นายฤทธิ์เห็นผลกรรมประจักษ์เห็นทันตาเป็นที่แน่ใจแล้ว ตั้งแต่นั้นมาแกก็ไม่ฆ่าไก่กินอีก แม้แต่ รู้ว่าอาหารผักยำอะไรก็ตามถ้าเขาปนเนื้อไก่ไปแล้วแกก็ไม่ยอมรับประทานอย่างเด็ดขาด คนเรานี่ถ้ารู้จักตัวกลัวบาป ตัวบาปตัวกรรมตัวกุศลผลบุญรู้ว่าเป็นอย่างไรเนี่ย ก็รู้จักละ เลี่ยงเว้นก็จะทำให้กรรมที่จะต้องได้รับผลเบาบางลงได้บ้างครับ แต่คงจะไม่หมดเสียทีเดียวนอกจากท่านจะหันมาสนใจปฏิบัติธรรมสมาธิ ซึ่งเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่แห่งชีวิตเท่านั้นแหละครับ เมื่อปีพ.ศ. 2528 นายนฤทธิ์นี่ เช่าห้องอยู่แถวแถวบางลำพู เป็นห้องเช่าเล็กๆในซอยเนี่ยมียายแก่ผอมๆคนหนึ่งผอมแห้งมากเลย เนื้อหนังเหี่ยวย่นแกนั่งขายของอยู่ใกล้ๆปากซอย เตาสำหรับย่างนี่ควันโชยไปหมดนะ แกเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกหอมน่ากินอยู่เหมือนกัน คุณนฤทธิ์ไม่ได้ใส่ใจแกมากนักแต่ว่ามีเพื่อนข้างห้องคนหนึ่งเขาเรียนมหาวิทยาลัย ชอบเอาเรื่องของยายคนเนี้ยชื่อยายวี มาเล่าให้คุณนฤทธิ์ฟังก็ฟังไปอย่างนั้นน่ะ ช่วงนั้น คุณนฤทธิ์ทำงานเป็นบอยอยู่ร้านอาหารกำลังคิดหางานใหม่อยู่ตลอด แต่ก็ยังไม่ได้ก็เลยทำไปก่อน เพื่อนเล่าว่าแกอยู่กับน้องสาวมีหลานสาว2 คนอยู่ด้วย เมื่อตอนสาวๆเนี่ยแกสวยคมขำคือแกผิวคล้ำเอวบางร่างน้อยคนมาจีบกันเยอะแกก็คุยไปอย่างนั้น แต่พอมีหนุ่มๆมาชอบน้องสาวแก ยายวีนี่ก็กลับชะไม้ชายตาให้หนุ่มๆพวกนั้นด้วยใบหน้าที่คมคายกว่ากัน ก็ทำให้หนุ่มๆพากันหันมาสนใจแก พอเขาผละจากน้องสาวหันมาสนใจแกจริงจังแกก็สลัดรักพวกเขาเสียดื้อๆอย่างนั้นเอง คุณนฤทธิ์ก็เลยบอกเพื่อนไปว่ายายวีเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพื่อนก็ว่า เอา ไม่ได้มาเล่าให้ฟังเพื่อให้ไปตัดสินแก เขาเล่าให้ฟังว่าชีวิตมันเป็นมายังไงตั้งแต่สาวๆมาจนแก่ขนาดนี้ คุณนฤทธิ์ก็เลยไม่พูดอะไรมากแต่บางทีก็ย้อนเข้าไปบ้างโดยความหงุดหงิดว่าเขาเอาเรื่องยายวีมาเล่าให้ฟังอยู่ได้ บางทีคุณนฤทธิ์ก็ ย้อนไปว่านี่จะแต่งงานกับยายวีหรือไง แดกดันเข้าไปนั่นเฮ้ยพูดอะไรบ้าๆก็เล่าอยู่ได้ แกน่าสงสารนะก็เลยเล่าเขาก็เล่าเรื่องของแกอีก ทีนี้นฤทธิ์ก็สงสัยว่าเขาคงจะชอบหลานสาวของแก ครั้น นฤทธิ์ถามเขาว่าเขารู้เรื่องต่างๆของแกได้ยังไงเขาบอกว่าแกเล่าให้ฟังเอง เพราะว่าเขาชอบไปนั่งคุยกับแกเขาซื้อข้าวเหนียวปิ้งของแกมากินด้วย แล้วแกซื้อมาไหมอ่ะอร่อยเหรอไม่อ่ะแล้วซื้อมาทำไมอ่ะสงสารแก ก็นับว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจมากมานึกย้อนไปก็เห็นว่าเขาเป็นคนดีอยู่ไม่น้อยช่วยเหลือคนแก่ ตรงข้ามกับคุณนฤทธิ์นี่ไม่ได้สนใจเรื่องละเอียดอ่อนอะไรเลย ทีนี้ก็นึกย้อนรวบรวมสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังก็พอจะได้เรื่องราวมาเล่าสืบต่อไปว่า เมื่อตอนสาวๆยายวีเนี่ยแกเล่นตัวมากทำให้ผู้ชายผิดหวังเป็นแถว แฟนๆของเพื่อนถ้าแกเห็นพวกเขารักใคร่มีความสุขกันไม่กี่วันแล้วแกจะหาทางพรากเขาคนนั้นมาควงคู่กับแกเสียจนได้นั่นแหละ แกทำอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ชอบใจเลย ก็อย่างที่เล่าไปแล้วพอผู้ชายคนนั้นหันมาสนใจแกได้ไม่นานแกก็สลัดทิ้งทำให้เขาอกหัก แกทำให้เพื่อนๆอกหักและพร้อมกันนั้นก็หักอกแฟนเพื่อนด้วย แกก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวแกเองถึงต้องทำอย่างนั้น ที่แกรู้ตัวก็คือเมื่อเห็นเพื่อนหรือผู้หญิงอื่นมีความรักมีความสุขกับคู่รักนี่แกรู้สึกจะทนไม่ได้ จนเพื่อนคิดว่าแกต้องมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในใจอุ้ย จะปมอะไรก็ปมอิจฉาสิ ไอ้ปมอิจฉาน่ะรู้แล้วแต่สาเหตุที่ทำให้เกิดปมน่ะมันคืออะไร เขาก็สืบเสาะคุยกับแกจนแกเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ว่าตอนที่แกเริ่มเป็นสาวนะมีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบแกเขามาพักอยู่บ้านใกล้ๆกับบ้านของแก เขาเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีมากนิสัยก็ดีด้วยเขาชอบมองแกมากเป็นพิเศษแต่ว่าเขาไม่พูดอะคงจะพูดไม่เป็น ตอนนั้นแกเป็นเด็กสาวแรกรุ่นนึกชอบเขา พอเห็นสายตาที่เขามองในหัวใจแทบจะละลายมีความสุขมากในยามเห็นหน้าเขา ท่าทางเขาก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเขียนจดหมายเอามาเหน็บไว้ข้างรั้วบ้านแกไปเจอเขาเอามาอ่าน เขาบอกแกว่าเขาพูดไม่เก่งแต่เขาน่ารักแกแล้วอ่านด้วยความสุข เขาบอกด้วยว่าเขาอยากจะคุยกับแกแต่ขอให้แกพูดกับเขาก่อนแกก็ตื่นเต้นเอ๊ะจะให้พูดกับผู้ชายก่อนนี่ลำบากใจมาก ก็เลยไม่ได้พูดกันหรอกทั้งที่หัวใจตรงกันได้แต่เมียงเมียงมองมองยิ้มยิ้มให้กันอยู่งั้นแหละ อยู่ๆก็มีเด็กสาวคนหนึ่งมาหาเขาที่ห้องนั้นแกเห็นเขาแล้วตกใจมากอ้าว ปรากฏว่าเด็กสาวคนนั้นคว้าเขาไปควงดื้อๆเลย แกงงมาก ไหนบอกว่าชอบแกแล้วไงเป็นอย่างนั้นไปได้แกก็ฉีกจดหมายที่เขาเขียนป่นปี้ทิ้งไปเลย อยู่ต่อมาอีกสักเดือนเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแกเจ็บใจฝังใจมากกับการโดนแย่งผู้ชายที่แกถูกใจมากๆไป นี่นับว่าเป็นความรักครั้งแรกที่แกมีให้ผู้ชายคนนั้นแต่เขากลับ ไปมีใจให้คนอื่นทำให้แกเจ็บใจเจ็บปวดนอนร้องไห้อยู่หลายคืน เพื่อนคุณนฤทธิ์ก็บอกว่าจุดนี้แหละที่เขาคิดว่ามันเป็นสาเหตุทำให้ยายวี เกิดความอิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขในความรักความใคร่กันนะคุณนฤทธิ์ก็เห็นด้วยกับเขา ตลอดเวลายายวีจะหักอกผู้ชายอยู่เสมอจะแย่งแฟนคนอื่นอยู่เสมอด้วยแม้กระทั่งแฟนของน้องสาวจนน้องสาวถูกพ่อแม่จับให้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งไป ในช่วงที่พ่อแม่แบ่งสมบัติให้แกก็ออดอ้อนแม่ออดอ้อนพ่อให้ยกสมบัติให้แก เยอะกว่าที่จะยกให้น้องสาวพ่อแม่ก็ใจอ่อนกับแกเพราะว่าแกพูดเก่ง ส่วนน้องนั้นเป็นคนตรงๆแล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรมาก เหตุนี้แกก็เลยได้สมบัติมากกว่าที่น้องสาวได้รับไปน้องสาวรู้แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ให้เท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้น พอพ่อแม่ตายไปก็แยกกันอยู่น้องสาวก็อยู่กับครอบครัว ส่วนตัวยายวีมาซื้อบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งและก็ยังไม่มีครอบครัว ยังใช้ชีวิตโสดอยู่ทำงานไม่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้ยึดงานไหนเป็นอาชีพเลย มานึกได้ว่าชีวิตล่วงเลยมามากแล้วก็ช่วงที่เข้าสู่วัยสาวใหญ่ ขณะที่เพื่อนพ้องแต่งงานมีลูกกันไปสองคนสามคนแล้ว พอคิดได้ก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง ถูกใจมากคบหากับเขาดูใจกันจนกระทั่งได้แต่งงาน แต่มารู้ภายหลังว่าดูเขาผิดไปแต่งงานอยู่กินกันแล้วถึงได้เห็นธาตุแท้ของเขา ทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ยกให้ร่อยหรอไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าสามีล้างผลาญ จนสุดท้ายก็หมดเนื้อหมดตัว อยู่กินกันหลายปีแต่ไม่มีลูกแม้แต่คนเดียวพอทะเลาะกันก็แตกหักกันหย่าร้างแยกทางกันเดินณวันนั้นยายวีมองดูหน้าตัวเองในกระจกเงาก็รู้ว่ามันล่วงเลยวัยสาวใหญ่มาแล้ว จากที่อยู่กับเขาคนนั้นหลายปีทำให้ทรัพย์สินแม้แต่บ้านที่อยู่กันก็ไม่มีเหลือไม่มีที่จะซุกหัวนอน หลังจากแยกทางกับเขายายวีก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครก็นึกถึงน้องสาวได้ก็ไปหาที่บ้าน ไปเห็นบ้านช่องน้องสาวเป็นหลักเป็นฐานมีลูกๆครอบครัวอบอุ่นน้ำตาก็ไหลพรากพรากด้วยความสงสารตัวเอง เอาเปรียบน้องได้สมบัติมากกว่าแต่ผลสุดท้ายสิ้นเนื้อประดาตัว ก็ได้เอ่ยปากเล่าให้น้องสาวฟังว่าไม่มีที่อยู่แล้วบ้านถูกเขายึดไปแล้ว น้องสาวก็คงไม่อยากให้แกอยู่ด้วยแต่ด้วยความที่เป็นพี่น้องกันก็เอ่ยปากชวนว่าอยู่ด้วยกันก็ได้ แกรอคำนี้อยู่แล้วก็พยักหน้าตกลงทันทีก็ได้เข้าไปอยู่ร่วมชายคากับน้องสาว แกเล่าตรงๆว่าแกนึกอิจฉาน้องที่ได้ดีกว่าตัวแกมีสามีที่ดีรักครอบครัวรักลูกรักเมีย แล้วทำไมแกไม่เจอผู้ชายอย่างนี้บ้างดันไปได้ไอ้คนกระล่อนหลอกลวงเป็นนักพนันขันต่อ เงินทองมีเท่าไหร่แม่งเอาไปเข้าบ่อนหมดสิ้น แกนึกอยากจะเข้าครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างของน้องแกเล่าอย่างไม่อายเลย ว่าแกนึกวางแผนการที่ไม่ดีแกคิดว่าถ้าได้น้องเขยมาเป็นผัว แล้วพอเขาลุ่มหลงแกจนลืมตาไม่ขึ้นก็ให้ไล่น้องสาวออกจากบ้านไป แกลงมือทันทีที่จะยั่วน้องเขยให้ติดกับไม่ว่าจะแต่งเนื้อแต่งตัวให้ล่อแหลม ชะไม้ชายตาพูดจามีในให้เขารู้ว่าทอดสะพานให้แกทำหลายอย่าง กลางคืนก็แกล้งเข้าห้องน้ำกลางดึกเพื่อให้เจอเขาก็เจอจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้มีทีท่าด้วยเลย ดังนั้นค่ำวันหนึ่งอยู่กันสองคนอย่างบังเอิญน้องสาวกับลูกๆพากันไปงานเลี้ยงวันเกิดใครสักคนก็อยู่กันแค่สองคน แกคิดว่าเป็นวันที่จะต้องเผด็จศึกนะแกแต่งตัวยั่วเขานุ่งกระโจมอกเดินผ่านหน้าเขาเขาก็มอง แต่เขาไม่ได้ทำอะไรแกก็เข้าหาเขาเองเลยเขาก็ลุกขึ้นเดินหนีแกรั้งมือเขาไว้เขาสะบัดมือเดินหนีออกจากบ้านไปเลยแกเสียหน้ามากเลยอายเขามาก พอน้องสาวกลับมาแกก็บอกน้องสาวว่า สามีของน้องอ่ะลวนลามแต่ดูมันว่าเขาจะรู้กันก่อนหน้าแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องไม่ได้พูดอะไรเลยได้แต่หัน ไปมองหน้าสามี ความจริงก็คือเขาเดินออกจากบ้านไปนะเขาไปหาลูกเมียเขาที่บ้านงานเลี้ยง แล้วก็เล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดให้เมียฟังแล้ว ยายวีอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินอยู่บ้านนั้นไม่ได้ต้องออกจากบ้านโดยไม่มีใครไล่ ไปขออาศัยเพื่อนคนนั้นบ้างคนนี้บ้างไปบ้านไหนก็มักจะไปก่อเรื่อง จนสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับมาขออาศัยน้องสาวอยู่อีกแล้วก็อยู่เรื่อยมา ยึดอาชีพแม่ค้าขายของเปลี่ยนไปเรื่อยลูกชิ้นปิ้งมั่งทำขนมหวานขาย ขายน้ำแข็งใสทอดกล้วยแขกสารพัด ทั้งหมดนะทำมาก่อนที่จะมาทำข้าวเหนียวปิ้ง แกก็บอกว่าทุกข์ยากลำบากจนแก่เฒ่าจะเข้าโลงอย่างนี้ก็เพราะว่าแกทำตัวของแกเองครับ